คำที่คู่คู่เรียกว่าเย็นร้อนเย็นร้อน ถ้าภาษาคนธรรมดามันก็ต่างตรงกันข้ามอย่างอันหนึ่งมันดิ่งไปทางเย็นอันหนึ่งดิ่งไปทางร้อนตรงกันข้าม แต่ถ้าเป็นภาษาธรรมมันเป็นวิทยาศาสตร์นะ คือความร้อนที่มันต่างกันเท่านั้น อุณหภูมิที่มันต่างกันเท่านั้น น้ำแข็งก็มีอุณหภูมิระดับหนึ่ง น้ำธรรมดามีอุณหภูมิระดับหนึ่งน้ำเดือดก็มีอุณหภูมิระดับหนึ่ง เพียงแต่อุณหภูมิมันต่างกันเท่านั้น แล้วเขาก็ไปแยกกันตอนเท่านี้เรียกว่าเย็นเท่านี้เรียกว่าร้อนก็เลยเป็นของคู่ตรงกันข้าม แต่ที่แท้ในภาษาธรรมนั่นคือสิ่งเดียวกัน คืออุณหภูมิหรือความร้อนที่ต่างกันเป็นระดับระดับระดับ ร้อนหรือเย็นก็เป็นความร้อนทั้งนั้น แต่ต่างระดับกัน ที่คู่หนึ่งว่าอ่อนหรือแข็ง ก็ตรงกันข้ามตามความรู้สึกอ่อนหรือแข็ง นิ่มนวลหรือกระด้างอ่อนหรือแข็งก็ตามความรู้สึก ที่จริงมันเป็นความต้านทานที่ต่างกัน ที่มันต้านทานน้อย มันก็เรียกว่าอ่อนหรือนิ่มนวล ที่มันต้านทานมากก็เรียกว่ามันแข็งหรือมันกระด้าง ถ้ารู้อย่างนี้แล้วจะไม่หลงไหลในความนิ่มนวล หรือความแข็งกระด้าง กันมากมายนัก จะรู้จักว่าเป็นเพียงความต่างกันของลักษณะการที่มันต้านทานมากหรือต้านทานน้อย